สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าววันนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอล ข่าวแรกในวันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสาม ปีทีมชาติกาหน้านะครับของสโมสรอาเจ็กอัมสเตอร์ดัมอย่างโมฮัมเหม็ดกูดุสนะครับ โดยล่าสุดนะครับมีรายงานข่าวว่าทางสโมสรอาเจ็กอัมสเตอร์ดัมนะครับกับสโมสรไบรตันได้ตกลงในส่วนของค่าตัวนักเตะเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์ ก็ถือว่าเป็นม้ามืดนะครับในการที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้นะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับโมฮัมเหม็ดกูดุสนะครับตกเป็นข่าวกับสโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอย่างสโมสรอาร์เซนอลและก็เชลซีนะครับที่ต่างก็ให้ความสนใจในการดึงตัวนักเตะรายนี้ จนล่าสุดนะครับมีทางสโมสรไบรตันนะครับเป็นม้ามืดนะครับที่ใกล้จะคว้าตัวนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้นะครับเข้าไปครองในช่วงตลาดซัมเมอร์ ก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายของสโมสรอาร์เซนอลและก็เชลซีนะครับที่อาจจะต้องสูญเสียนักเตะรายนี้ในช่วงตลาดซัมเมอร์ให้กับเพื่อนร่วมลีกนะครับอย่างสโมสรไบรตันในท้ายที่สุดนะครับโดยไบรตันนะครับน่าจะเสียในส่วนของนักเตะอย่างโมเสสคาซิโดนะครับให้เพื่อนร่วมลีกนะครับอย่างสโมสรเชลซีและไบรตันอาจจะมองในส่วนของเป้าหมายของโมฮัมเหม็ดกูดุสนะครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่จะเข้ามาแทน มอยเซสไคเซโดก็เป็นไปได้นะครับในการคว้าตัวนักเตะรายนี้ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าในสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อเสนอของอาร์เซนอลนะครับอย่างเป็นทางการจะมีไปถึงสโมสรอาเจ็กอัมสเตอร์ดัมหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ายังไม่มีข้อเสนอจากอาร์เซนอลนะครับสโมสรที่น่าจะได้ตัว โมฮัมเหม็ดกูดุสก็น่าจะเป็นสโมสรไบรตันนะครับในท้ายที่สุด ต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับอย่างฟอราดินโบโรกุนนะครับที่มีรายงานข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับได้มีการยืนยันนะครับว่าทางสโมสร อินเตอร์มิลานนะครับได้หันมาในส่วนของความสนใจในการคว้าตัวนักเตะรายนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับทางอินเตอร์มิลานนะครับได้ยื่นข้อเสนอในการยืมตัวนักเตะจำนวน ห้า ล้านปอนด์นะครับบวกกับออปชั่นในการซื้อขาดอีก สามสิบ ล้านปอนด์แต่ก็ถูกสโมสรอาร์เซนอลนะครับปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวนะครับแต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับสโมสรอินเตอร์มิลานนะครับได้หันมานะครับในการสนใจในการคว้าตัวนักเตะรายนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับและพร้อมจะยื่นข้อเสนอจำนวน สามสิบถึงสามสิบสอง ล้านปอนด์นะครับในการคว้าตัวนักเตะรายนี้เป็นการถาวร เราก็ต้องมาดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับสโมสรอาร์เซนอลจะตัดสินใจในการขายนักเตะรายนี้หรือเปล่านะครับก่อนหน้านี้ที่ได้ตั้งค่าตัวนักเตะไว้สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ และการบาดเจ็บของกาเบรียลเฮซุสนะครับอาจจะทำให้สโมสรนะครับอาจจะต้องตัดสินใจในการรั้งตัวนักเตะรายนี้ให้ค้าแข้งต่อกับอาร์เซนอลก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่า ทางมิเกลเดต้านะครับไม่ใช้งานในส่วนของฟาราดินบาโรกุลนะครับก็อาจจะตัดสินใจในการ ขายนักเตะรายนี้ออกไปนะครับด้วยข้อเสนออาจจะประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์ก็น่าจะเพียงพอนะครับในการที่จะทำให้อาร์เซนอลนะครับตัดสินใจในการปล่อยตัวนักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีออกจากถิ่นเอมิเรตสเตเดียมนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ก็จบลงแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ